รายงานของกระทรวงเกษตรของกัมพูชาแสดงให้เห็นว่าการส่งออกข้าวของกัมพูชาเมื่อปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นข้าวสารที่ส่งออกมากถึง ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ตัน มากกว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งส่งออกอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตันเท่านั้น อย่างไรก็ดี แม้การส่งออกข้าวจะเพิ่มขึ้นมาก แต่ยังไม่ถึงเป้าหมายการส่งออก หนึ่ง ล้านตันต่อปี ที่รัฐบาลเคยกำหนดไว้เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงยังไม่คาดหวังว่าปีนี้กัมพูชาจะทำได้ตามเป้า หนึ่ง ล้านตันต่อปี แม้จะเชื่อมั่นว่ากัมพูชาจะส่งออกข้าวได้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป้าหมายการส่งออกหลักของกัมพูชาคือจีนตามด้วยฝรั่งเศสและโปแลนด์ โดยข้าวพันธุ์ผกาลำดวนและผกามะลิยังเป็นข้าวที่กัมพูชาส่งออกมากที่สุดคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งออกข้าวขาว เจ้าหน้าที่กระทรวงรายหนึ่งเปิดเผยว่ากัมพูชามักมองหาโอกาสเจรจาเพื่อให้ได้โควต้าใหม่สำหรับการส่งออกข้าวไปจีน ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้กัมพูชามียอดส่งออกข้าวเพิ่มขึ้น นับเป็นความสำเร็จของรัฐบาลด้วย นอกจากนี้ทางกระทรวงยังตรวจสอบศักยภาพของโรงสีข้าว รวมทั้งคอยสอดส่องด้านสุขอนามัยต่างๆ เพื่อตอบสนองมาตรฐานข้าวที่สูงของจีน ขณะที่สถานการณ์ภัยแล้งในกัมพูชาจะส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อภาคการส่งออกข้าวเนื่องจากกัมพูชามีปริมาณข้าวที่จัดเก็บไว้ถึง สี่ ล้านตัน เพียงพอสำหรับการส่งออกข้าวได้ตลอดทั้งปี นายยางแซงโกมา อดีตประธานศูนย์การศึกษาและการพัฒนาการเกษตรกัมพูชากล่าวว่า แม้กัมพูชากำลังก้าวไปสู่เป้าหมายการส่งออกข้าว หนึ่ง ล้านตันต่อปี แต่ปริมาณการส่งออกในปีนี้ยังเพิ่มไม่มาก เพราะศักยภาพของภาคการส่งออกข้าวยังมีจำกัด เนื่องจากขาดมาตรการควบคุมต้นทุนการผลิต จนประสบปัญหา เช่นขาดแคลนเงินทุนหรืออุปสรรคด้านการขนส่ง ค่าไฟฟ้าราคาสูง อีกทั้งการชลประทาน และความเชี่ยวชาญทางเทคนิค สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ยังคงมีจำกัด ทำให้ได้ผลผลิตไม่มาก ด้านสมาชิกคณะกรรมการบริหารการส่งเสริมตลาดข้าวโลกของสหพันธ์ข้าวกัมพูชาระบุว่า แม้อัตราการส่งออกข้าวจะเพิ่มขึ้น แต่ยังไม่สร้างผลกำไรเท่าที่ควร เพราะต้องแข่งขันด้านราคากับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นไทย เวียดนาม และพม่า ดังนั้นกัมพูชาจำเป็นต้องสร้างแบรนด์ข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพสูงของตนเอง เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และส่งเสริมชื่อเสียงข้าวของกัมพูชาให้แพร่กระจายไปยังตลาดใหม่ๆ จนช่วยเพิ่มยอดขายทั้งในประเทศและต่างประเทศมากขึ้น ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน